พบกับคุณหมอไก่ยืนหนึ่งเรื่องดวงตาที่กลับมาพร้อมแคมเปญ The Eye Story 3 ที่จะมาแปลงโฉมสานฝัน และคลายปมด้อยบนใบหน้าให้กับผู้โชคดีทางบ้าน
เกิดแรงบันดาลใจอะไรให้กับคุณหมอที่จะทำเหมือนว่าทำตาฟรีๆ
อืม
แล้วก็ทำมาแล้ว2 ครั้งยังจะทำอีก
ผู้ร่วมกิจกรรมของซีซั่น2อะค่ะที่พลาดโอกาสไปอะแล้วน่าเสียดายแทนมากเลยไก่ก็เลยอยากจะมอบโอกาสพิเศษดีๆ แบบนี้ค่ะ ก็เลยกลับมาทำ DI Story ซีซั่น3อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปรับกล้ามเนื้อตาแล้ว ตาจะดูโตขึ้นแบ๊วขึ้น แล้วก็ดูสดใสขึ้น
อยากจะเห็นโฉมหน้าเต็มๆแล้วค่ะคุณอาขา
ใช่ เชิญ
พอเราได้มาทำตรงนี้มาอยู่ตรงเนี้ยดีใจมากแล้วเราก็ภูมิใจอะว่าเราก็มีโอกาสที่ได้สวยได้หวานขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ปรับกล้ามเนื้อตาแล้ว ตาจะดูโตขึ้นแบ๊วขึ้น แล้วก็ดูสดใสขึ้น
เขาก็ทักว่าทำไมตาดูมิติสวยขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ย